จุกกู้จิกกี้ สวัสดีครับ คุณอยู่กับเซียนล้มโต๊ะ ช่องทางที่เปรียบเหมือนเพื่อนมาช่วยคิด วิเคราะห์บอล ถ้าอิงจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ย รู้กันอยู่แล้วครับ ว่าบวกทุกวันแน่นอน และท่านใดครับสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเซียนล้มโต๊ะ ซึ่งจะมีแนวทางแบบ VIP ให้คุณทุกวัน แอดไลน์มาได้เลยครับที่ @spl24 อย่าลืมมีแอดนำหน้า เรามีแนวทางเด็ดๆเป็นตัวเลือกให้ท่านทุกวันครับผม เอาละครับมาดูแนวทางประจำวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคมกัน บอลเตะกันเพียบเลย และก็ทีมงานเราเนี่ยคัดมาให้แล้วครับว่าคู่ไหนน่าใส่ ตามผมมาเลย เหมือนเดิมครับ เริ่มที่คู่แรกเป็นทีเด็ด VIP ของเซียนล้มโต๊ะตอน 3 ทุ่ม บอร์นมัธดวลกับวูล์ฟแฮมป์ตันแฮนดิแคปแรกบอร์นมัธเหนือกว่า 0.25 ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับบอร์นมัธอยู่อันดับที่ 19 แข่ง 8 นัด เก็บได้ 3 คะแนน ส่วนวูฟอยู่อันดับที่ 14 แข่ง 8 นัด มี 8 คะแนน เรามาต่อด้วยฟอร์ม 5 เกมหลังทั้ง 2 ทีมครับ บอร์นมัธชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ส่วนวูฟชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 และต่อด้วยฟอร์ม 5 เกมเหย้าของเจ้าถิ่น ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ส่วนฟอร์ม 5 เกมเยือนของวูฟพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 เรามาดูที่ความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับ เจ้าถิ่นบอร์นมัธครับ เปิดซีซั่นมา 8 นัด พวกเขายังสะกดกับคำว่าชนะไม่เป็นนะครับ ตอนนี้โชห่วยอยู่รองบ๊วยท้ายตาราง ล่าสุดครับพวกเขาเพิ่งโดนเอเวอร์ตันถล่มไป 3-0 เกมนี้มีนักเตะเจ็บเยอะพอสมควรนะครับ ตัวหลักๆก็จะมีไทเลอร์อดัม มิดฟิลด์ที่เพิ่งซื้อมาจากลีด ลอยเคลลี่ เป็นเซนเตอร์แบ็คครับ และก็ไลอันเฟเดริกแบ็คขวา บวกกับตัวสำคัญอย่างฟิลิปบิลลิงครับ จอมทัพ เกมนี้ต้องรอเช็คฟิต พวกเขาจะมาในแผนเก่งครับก็คือ 4-2-3-1 หน้าเป้าใช้โดมินิกโซลันเก้ ตัวรุกก็จะมีหลุยซินิสเตล่าที่ยืมตัวมาจากลีดครับ น่าจะลงเล่นแทนบิลลิงถ้าบิลลิงไม่ผ่านความฟิต ในขณะที่ทีมเยือนหมาป่าวูฟแฮมป์ตันครับ ก็อยู่โซนล่างของตาราง เกมล่าสุดเนี่ยเสมอกับวิลล่าไป 1-1 และพวกเขาต้องมาเสียมาริโอเลอมิน่าครับ มิดฟิลด์คนสำคัญที่โดนใบเหลือง 2 ใบเป็นใบแดง เกมนี้โดนแบนครับผม แต่พวกเขาจะได้ชองริกเนอร์ เบลกาดกองกลางชาวฝรั่งเศสพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมครับ ส่วนนักเตะที่เจ็บก็มี 2 คนคืออูโก้บูเอโนกับอัตนูลี่แบ็กซ้ายครับที่ยังไม่หายเจ็บ วูฟจะมาในแผน 3-4-3 3ประสานแดนหน้าใช้มาเทอุสคุนยายืนหน้าเป้า ขนาบข้างด้วยเปโดเนโตที่ตอนนี้ครับฟอร์มฮอตสุดๆกระชากลากเลื้อยกองหลังคู่แข่งเป็นว่าเล่น บวกกับมีกวางฮีชานครับกองหน้าชาวเกาหลีใต้ ที่ซีซั่นนี้เขาซัดไปแล้วถึง 5 ประตู และแน่นอนครับคู่นี้มันคือทีเด็ด VIP ของเซียนล้มโต๊ะ เราจะส่งแนวทางทรรศนะคู่นี้ไปให้ครับใน Line @spl24 อย่าลืมนะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วย @spl24 เท่านั้น แล้วเจอกันก่อน 3 ทุ่ม มาต่อกันในคู่ที่ 2 ครับตอน 6 โมงครึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ด้วยลิเวอร์พูลเจอกับเอเวอร์ตันแฮนดิแคปแรกลิเวอร์พูลเหนือกว่า 1.5 ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้ครับ หงแดงลิเวอร์พูลอยู่อันดับ 4 8 นัด เก็บไป 17 คะแนน ในขณะที่ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับอยู่อันดับ 16 8 นัดเก็บได้ 7 คะแนน เรามาส่องฟอร์ม 5 เกมหลังทั้ง 2 ทีมลิเวอร์พูลชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เอเวอร์ตันชนะ 3 แพ้ 2 และต่อด้วยฟอร์ม 5 เกมเหย้าของลิเวอร์พูลครับ โคตรโหดเลยชนะรวดทั้ง 5 นัด และยิงไปถึง 14 ประตูครับ ในขณะที่ฟอร์ม 5 เกมเยือนเอเวอร์ตันก็ยังดูดีนะ ชนะ 3 เสมอ 1 หลุดแพ้แค่นัดเดียว ตัดมาที่ Head to Head 5 นัดหลังที่เจอกัน หงแดงชนะ 3 เสมอกัน 1 ทอฟฟี่ชนะครั้งเดียว เรามาต่อที่ความพร้อมของทั้ง 2 ทีม เจ้าถิ่นลิเวอร์พูลครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานแข้งหลัก 3 คนก็จะมีโคดี้กักโปครับที่เจ็บหัวเข่าในเกมที่บุกไปแพ้สเปอร์ และก็มีเคอร์ติสโจนครับที่โดนโทษแบนจากใบแดงในเกมนั้น รวมถึงแอนดรูโรเบอร์สันครับแบ็กซ้าย ที่เพิ่งเจ็บไหล่ในเกมรับใช้ทีมชาติสกอตแลนด์ หงแดงลิเวอร์พูลจะมาในแผนเก่ง 4-3-3 ครับ 3 ตัวรุกก็จะมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดิโก้โจต้ากับหลุยส์ดิอาซและก็ขวัญใจแดนกลางหงแดงคนใหม่ครับโดมินิกโซบอสไลไม่พลาดแน่นอนเกมนี้ แนวรับใช้เวอร์จิลฟานไดครับกับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนในขณะที่ทีมเยือนเอเวอร์ตันครับจะบุกมาด้วยแผน 4-4-1-1 นายทวารมือหนึ่งทีมชาติอังกฤษอย่างจอร์แดนพิงฟอร์ด ลงเฝ้าเสาเกมนี้ชัวร์ๆหน้าเป้าพวกเขาใช้เบโต้โดยที่มีอับดุลไลดูกุเล่ครับเป็นมิดฟิลด์คอยสนับสนุนเกมรุก แนวรับใช้เจมส์ทาคอฟสกี้ เจอรัดเบรนเวดกับแอชลีย์ยังครับ และด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาครับลิเวอร์พูลเหนือกว่า 1.5 คู่นี้โคตรมั่นใจเลยว่าหงแดง ยิงทะลุเลทแน่นอน เกมนี้ครับมันเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์รับประกันเลยว่าดุเดือดเลือดพล่าน ใบเหลืองน่าจะกระจุยครับ และที่สำคัญเนี่ยเจอร์เกนคล็อปเขาพูดไว้เลยว่า ถ้าเป็นเกมที่เมอร์ซี่ไซด์หรือว่าเกมเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเน้นสุดๆครับ ที่สำคัญก็คือเพิ่งทำแต้มหลุดมือไปด้วย 5 คะแนนครับจาก 2 เกมลีกล่าสุดในช่วงก่อนพักเบรกทีมชาติ ดังนั้นเกมนี้ลิเวอร์พูลเน้นแน่นอนครับ ตัดมาที่ฝั่งทีมเยือนเอเวอร์ตันครับ ตอนนี้ชอนไดเป็นผู้คุมทัพนะ และผลงานก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เก็บแต้มได้แทบตลอดครับ ยิ่งใน 4 เกมเยือนล่าสุดทุกรายการเนี่ยพวกเขายังไม่แพ้ใคร แต่อย่าลืมนะครับว่าการต้องบุกมาเยือนลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์เนี่ยมันเป็นงานยากของทุกทีมครับ เพราะฟอร์มเกมเหย้าของลิเวอร์พูล 5 นัดหลัง แกร่งสมชื่อ ชนะรวดทั้ง 5 นัด และยิงไปถึง 14 ประตู แม้ว่าซีซั่นนี้ครับหงแดงจะเสียประตูค่อนข้างง่าย แต่เกมรุกพวกเขาครับยังคงไว้ใจได้และยิงเยอะเหมือนเดิม ดังนั้นคู่นี้ ต่อหงแดง รอรุ้นเม็ด 3 ได้เลย สกอร์ที่คาดลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตัน 3-1 มาต่อกันในคู่ที่ 3 ครับ ตอน 2 ทุ่มครึ่งในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันโวล์ฟบวกเจอกับเลเวอร์คูเซ่นแฮนดิแคปแรกเลเวอร์คูเซ่นเหนือกว่า 0.75 ตารางคะแนนในบุนเดสลีกาตอนนี้ครับโวล์ฟบวกอยู่อันดับ 7 7 นัด เก็บไป 12 คะแนน ในขณะที่เลเวอร์คูเซ่นครับนั่งจ่าฝูงเท่ๆ 7 นัด เก็บไปถึง 19 คะแนน เรามาส่องฟอร์ม 5 เกมหลังทั้ง 2 ทีม หมาป่าเมืองเบียร์โวล์ฟบวกครับชนะ 2 แพ้ 3 ในขณะที่ห้างขายยาเลเวอร์คูเซ่นชนะรวดทั้ง 5 นัด และต่อด้วยฟอร์ม 5 เกมเหย้าของโวล์ฟบวก ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนฟอร์ม 5 เกมเยือนของเลเวอร์คูเซ่นก็ยังโหดอยู่ดีครับ ชนะ 4 เสมอ 1 และเป็นการเสมอในบ้านบาเยิร์นมิวนิกซะด้วย ตัดมาที่ Head to Head ที่เจอกัน 5 นัดหลังโวล์ฟบวกชนะ 2 เสมอกัน 2 และเป็นเลเวอร์คูเซ่นครับชนะครั้งเดียว เรามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับโวล์ฟบวกจะมาในแผนเก่ง 4-2-3-1 หน้าเป้าเขาใช้โยนัสวินครับซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์หน้าที่ตอนนี้ฟอร์มแรงสุดในบุนเดสลีกาด้วย ส่วน 3 ตัวรุกครับใช้เตียโกโทมัส ยานิกเกอร์ฮาร์ดและลาฟโลมาเยอร์ แต่เกมนี้ครับต้องลุ้นเช็คฟิตกองหลัง มักซองลาครัว ว่าจะพร้อมลงสนามหรือไม่ ในขณะที่ห้างขายยาทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นครับจะบุกมาด้วยแผน 3-4-2-1 หน้าเป้ายังคงเป็นวิกเตอร์โบนิเฟสยืนค้ำ ส่วน 2 ตัวรุกครับใช้ฟลอเรนเวิร์ดกับโยนัสฮอฟแมน แดนกลางก็จะมีกรานิตชาก้าครับคอยคุมเกมร่วมกับเจเรมี่ฟิมปง และด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาครับฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นเหนือกว่า 0.75 ก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ฝั่งห้างขายยาดีที่สุดครับโวล์ฟบวร์กปีนี้ทำผลงานเกมเยือนไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผลงานเกมเหย้าเนี่ยพวกเขาดูโหดมากๆ 3 เกมเหย้าในบ้านล่าสุดเนี่ยชนะทั้งไฮเดนไฮม์ยูเนียนเบอร์ลินกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาได้หมดเลยครับแต่ว่าทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นของชาบี้อลองโซปีนี้ครับฟอร์มแรงแซงต่อเนื่องครับตั้งแต่ที่บุนเดสลีกาเปิดมาเนี่ยพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยมีหลุดเสมอในบ้านบาเยิร์นมิวนิกเกมเดียวเท่านั้นครับที่เหลือตบบททุกทีมแม้ว่าโวล์ฟบวร์กครับจะทำผลงานในบ้านได้ดีแต่ผมว่าเกมนี้ต้านความแรงของห้างขายยาไม่ไหวชัวร์ครับดังนั้นอยู่ต่อเลเวอร์คูเซ่นที่ 0.75 มาเต็มครับผมสกอร์ที่คาดโวล์ฟบวกแพ้เลเวอร์คูเซ่น 0-2 มาต่อกันในคู่ที่ 4 ครับตอน 3 ทุ่มในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษสวอนซีเจอกับเลสเตอร์แฮนดิแคปแรกเลสเตอร์เหนือกว่า 0.75 ตารางคะแนนในเดอะแชมเปี้ยนชิพตอนนี้ครับสวอนซีอยู่อันดับที่ 12 11 นัดเก็บได้ 15 คะแนนในขณะที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ครับตอนนี้นั่งจ่าฝูงเท่ๆ 11 นัดเก็บไป 30 คะแนนเรามาดูฟอร์ม 5 เกมหลังทั้ง 2 ทีมสวอนซีโคตรโหดเลยครับไม่แพ้ใครชนะ 4 เสมอ 1 ในขณะที่เลสเตอร์ก็โหดเหมือนกันชนะ 4 แพ้ 1 และต่อด้วยฟอร์ม 5 เกมเหย้าของสวอนซีครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ส่วนฟอร์ม 5 เกมเยือนของเลสเตอร์ก็ยังโหดมากครับชนะ 4 แพ้ 1 ตัดมาที่ Head to Head ที่เจอกัน 5 ครั้งสวอนซีชนะครั้งเดียวเสมอกัน 1 และเป็นเลสเตอร์ชนะ 3 ครั้งเรามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับเจ้าถิ่นหงขาวสวอนซีครับตอนนี้มีนักเตะเจ็บหลายคนเลยทั้งคริสเตียนพีเดอร์เซนเบนจามินคาบังโกและก็มีนาธานวูดในตำแหน่งกองหลังจอสกินเนลลี่โจอัลเลน และก็มีอาซิมอับดุลไลครับเกมนี้พวกเขาจะมาในแผน 3-4-1-2 คู่หน้าเนี่ยใช้เจอรี่เยสที่ยิงไปแล้ว 4 ประตูครับกับเลียมคันเล่นกองหน้าทีมชาติเวลในขณะที่ฝั่งทีมเยือนครับเกมนี้พวกเขาจะขาดตัวเก่งเคซี่แมคคาเทียที่เป็นคนยิงให้ทีมไปแล้ว 4 ลูกในลีกครับกับคัลลัมดอยกองหลังที่ยืมตัวมาจากเรือใบสีฟ้าบวกกับเดนิสปลาร์ที่เจ็บยาวครับเกมนี้เลสเตอร์จะมาในแผน 4-3-3 โดยที่ใช้เจมี่วาร์ดี้ครับลงเป็นตัวจริงในตำแหน่งศูนย์หน้าขนับข้างด้วยเคลิชิอิฮินาโชกับสเตฟี่มาวิดีดีและทัศนะคู่นี้ครับถ้าดูจากฟอร์มปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นทั้ง2ทีมที่ผลงาน 5 เกมหลังดีที่สุดเลยเพียงแต่ว่าช่วงต้นฤดูกาลครับ เจ้าถิ่นสวอนซีเนี่ยแพ้รัวเยอะเกินไปหน่อยทำให้ตอนนี้มีเพียง 15 คะแนนครับ หรือเรียกง่ายๆก็คือเครื่องร้อนช้านั่นแหละ แต่ว่าเกมนี้ครับด้วยความที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์เนี่ยถ้าเทียบกับทีมในแชมเปี้ยนชิพต้องบอกเลยว่าเป็นทีมที่เหนือกว่าชาวบ้านชาวช่องทุกทีมครับตามได้ทั้งซีซั่นครับเลสเตอร์เป็นทีมทำเงินของพวกเราเหมือนกัน และที่สำคัญครับเลสเตอร์มีเกมรับที่เหนียวแน่นสุดๆ แนวรุกก็มีตัวทดแทนได้สบายครับด้วย rate ที่เปิดมาแค่ 0.75 มั่นใจเลยครับว่าเลสเตอร์บวกอยู่แล้ว อยู่ที่คุณจะบวกครึ่งหรือบวกเต็ม ไปรอดูอีกทีหลังจบเกม ต่อเลสเตอร์ที่ 0.75 ครับผม สกอร์ที่คาดสวอนซีซิตี้แพ้เลสเตอร์ซิตี้ 0-2 มาต่อกันในคู่ที่ 5 ครับก็ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นเบรนท์ฟอร์ดเจอกับเบิร์นลี่ย์ตอน 3 ทุ่มแฮนดิแคปแรกเบรนท์ฟอร์ดเหนือกว่า 0.75 ตารางคะแนนในพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดจอดอยู่อันดับ 15 แข่ง 8 นัดมี 7 คะแนน ส่วนเบิร์นลี่ย์ครับอยู่โซนตกชั้นอันดับ 18 แข่ง 8 นัดเก็บได้ 4 คะแนน เรามาดูฟอร์ม 5 เกมท้ายของทั้ง 2 ทีมเบรนท์ฟอร์ดแย่หนักมากเข้าขั้นโคม่าครับพวกเขาหาชัยไม่เจอเลยแพ้ 4 เสมอ 1 ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของเบิร์นลี่ย์ครับพวกเขาชนะ 2 แพ้ 3 เรามาต่อด้วยฟอร์ม 5 เกมเหย้าของผึ้งพิฆาตก็ยังทรงห่วยย้วยยับครับดับ 2 เสมอ 3 ไม่ชนะใคร ส่วนฟอร์ม 5 เกมเยือนของเบิร์นลี่ย์ดูดีมีสไตล์ครับชนะ 3 เสมอ 1 หลุดพังแค่นัดเดียว และต่อด้วย Head to Head ที่เจอกัน 5 ครั้ง มันก็ชี้ชัดครับว่าเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่แพ้ทางเบิร์นลี่ย์อย่างชัดเจนเบรนท์ฟอร์ดชนะครั้งเดียวครับเบิร์นลี่ย์โขกขยมชนะไปถึง 4 ครั้ง เรามาต่อที่ความพร้อมของทั้ง 2 ทีมเบรนท์ฟอร์ดครับมีแข้งเจ็บเพียบยาวเป็นหางว่าวเลย มีกองหลังตัวหลักเบนมีริโคเฮนรี่แบ็กซ้ายจอสดาซินวาเบอร์ 10 ครับที่เจ็บแฮมสตริงรวมถึงมิเกลดัมสตัดก็ยังไม่หายเดี้ยง ส่วนทีมเยือนเบิร์นลี่ย์ครับแข้งเจ็บมีนาธานเรดมอนด์โยฮันกุตมันสันเจ็บเข่าและก็มีไมเคิลโอบาเฟมี่ที่เจ็บแฮมสตริงบวกกับจามาลเอ็กดาวเซนเตอร์แบ็คครับที่เจ็บเข่าทัศนะคู่นี้ครับมองโคตรง่ายเลยมันใสยิ่งกว่าตาตั๊กแตนซะอีกเพราะว่าเจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดช่วงนี้กลายเป็นทีมที่ชอบแจกแต้มและก็ชนะใครได้ยากสุดๆการขาดหายไปของอีวานโทนี่ครับมันส่งผลในเรื่องการจบสกอร์ให้ทีมฟอร์มรวมตอนนี้เน่าเกินทนทั้งเกมเหย้าและเกมเยือน 5 นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ 4 นะครับเสมอ 1 โดนยิงไปถึง 8 เม็ดมันสวนทางกับเบิร์นลี่ย์ครับที่ปีนี้ฟอร์มออกเยือนอย่างดุเดือด 5 เกมเยือนท้ายเนี่ยชนะไปถึง 3 นัดนะครับและซัดรวมไปถึง 8 เม็ดและสิ่งที่มันย้ำเพิ่มเติมความมั่นใจของผมก็คือ head to head ที่เจอกันครับมันชี้ชัดว่าเบรนท์ฟอร์ดแพ้ทางเบิร์นลี่ย์เลยดังนั้นคู่นี้ครับด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาเจ้าถิ่นเหนือกว่า 0.75 อยู่รองเบิร์นลี่ย์มีเฮแน่นอนสกอร์ที่คาดเบรนท์ฟอร์ดเสมอกับเบิร์นลี่ย์ 1-1 ปิดท้ายในคู่ที่ 6 ครับก็ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เจอกับลูตันทาวน์ตอน 3 ทุ่มแฮนดิแคปแรกฟอเรสต์เหนือกว่า 0.75 ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์อยู่อันดับที่ 13 แข่ง 8 นัด มี 9 คะแนน ส่วนลูตันทาวน์น้องใหม่เฟชชี่อยู่อันดับที่ 17 แข่ง 8 นัด มี 4 คะแนน เรามาส่องฟอร์ม 5 เกมหลังทั้ง 2 ทีมครับ ฟอเรสต์ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ส่วนลูตันชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 และในส่วนฟอร์ม 5 เกมเหย้าของฟอเรสต์ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ส่วนฟอร์ม 5 เกมเยือนของลูตันจัดว่าห่วยครับ พังถึง 4 ชนะแค่นัดเดียว และต่อด้วย Head to Head ที่เจอกัน 5 นัด ปรากฏว่าฟอเรสต์ชนะ 1 เสมอกัน 2 และเป็นลูตันครับชนะ 2 ครั้ง ทีนี้เรามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีม ฟอเรสต์ครับมีเจ็บ 4 รายก็มีฟิลิเป้เซนเตอร์แบ็กไตโวโอโวยินี่กองหน้าตัวเก่งครับ และก็มีนูโน่ตาวาเลสแบ็กซ้ายที่เจ็บแฮมสตริง รวมถึงดานิโลครับกองกลางตัวสำรองก็เจ็บ ตัดมาที่ฝั่งทีมเยือนลูตันครับมีเจ็บถึง 5 คนแดนพอตกับอาร์เมลี่เบลเนี่ยเป็นแบ็กซ้ายทั้งคู่และก็เจ็บทั้งคู่เลย บวกกับจอร์แดนคลาร์ครับมิดฟิลด์และก็มีอัลเบิร์ตแซมบีลากองกากองกลางที่ค่าตัวแพงซื้อมาจากอาร์เซนอลครับก็เจ็บ บวกกับกาเบรียลโอโชครับแบ็คขวาตอนนี้ก็ยังเดี้ยงอยู่ และทัศนะคู่นี้ครับคลาสบอลมันใกล้กันมากๆเลย แต่สิ่งที่ผมชอบใจก็คือเจ้าถิ่นฟอเรสต์ครับ เพราะว่าฟอเรสต์เนี่ยจัดเป็นทีมที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาแล้วครับ ชั้นเชิงนักเตะเก๋ากว่าเยอะ อย่าลืมนะครับลูตันเนี่ยเป็นน้องใหม่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา และเหมือนว่าพวกเขายังปรับตัวไม่ได้นะ 5 เกมหลังเนี่ยเจอชัยแค่หนเดียว อีกทั้งถ้าพวกเขารับบทออกเยือนเมื่อไหร่ มักจะโดนถลุงเป็นเรื่องเคยชินครับ 5 เกมเยือนท้ายเนี่ยพังถึง 4 และเสียไปถึง 10 เม็ดเฉลี่ยแล้วก็คือนัดหนึ่งโดนยิงประมาณ 2 ตุงครับ ดังนั้นคู่นี้ครับด้วย rate ที่ฟอเรสต์เหนือกว่า 0.75 รับประกันครับอยู่ฟอเรสต์บวกแน่นอน รอลุ้นเม็ด2เม็ด3ได้เลย สกอร์ที่คาดน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ชนะลูตันทาวน์3-1 และทั้งหมดครับก็คือแนวทางวิเคราะห์บอลวันนี้จากพวกเราเซียนล้มโต๊ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ พวกเรายังมีทีเด็ดพร้อมเสิร์ฟให้คุณทุกวันอยู่แล้ว อย่าลืมนะครับทีเด็ด VIP ยังรอพวกคุณอยู่ที่ @spl24 ย้ำนะครับ @spl24 เท่านั้น คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดี